สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SunshineTarot นะคะ มาเช็คพลังงานในวันนี้นะคะว่าจักรวาลจะส่งใครเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เข้ามาแล้วตั้งจิตอธิษฐานสื่อพลังงานมาที่หน้าไพ่ของพี่หมอนะคะ ติดตามเมนไลค์แชร์ repost คลิปนี้เพื่อเป็นค่าครูให้กับช่องพี่หมอด้วยนะคะ จักรวาลจะส่งใครค่ะ เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ใบแรก ว้าว ใบแรก Four of Wands ค่ะ พลังงานนะคะ ที่จักรวาลจะส่งมาเขาเข้ามาในชีวิตของคุณ คนนี้อาจจะเป็นคนที่เกิดในธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้ด้วยนะคะ Four of Wands คือเข้ามาไม่ได้เข้ามาธรรมดานะคะ แต่งงานค่ะ แต่งงานขอคุณแต่งงานมั่นหมายสร้างครอบครัวค่ะนะ สร้างครอบครัว สร้างบ้าน มีรถมีอะไรพยายามจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้อยู่กับคุณนะคะ สร้างหลักปักฐานนั่นเองค่ะ ลงหลักปักฐานกับคุณนะคะ คนคนนี้อาจจะทำงานเกี่ยวกับด้านรีโนเวทบ้าน สร้างบ้าน หรือมีกิจการนะคะ เป็นของตัวเอง กิจการเกี่ยวกับการแบบรถรายวดยานพาหนะก็ได้เช่นกันนะคะ ค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงมากค่ะ จักรวาลจะส่งความมั่นคงมั่งคั่งนะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะมีแบบฐานะดี มีความมั่นคง มั่นคงในเรื่องการงานการเงินมากๆเลยนะคะ พลังงาน Eight of Wands ว้าว เร็วๆนี้เลยค่ะ แปะไม้เท้า ธาตุไฟออกมาสูงมากเลยค่ะ ธาตุไฟคือเมษสิงห์ธนูนะคะ มีเลข8เข้ามาเกี่ยวข้อง มีเลข4เข้ามาเกี่ยวข้อง ในวันเดือนปีเกิดของคุณได้ด้วย แทนตัวเลขได้หมด บ้านเลขที่ ทะเบียนบ้าน บัตรประชาชน เบอร์โทรศัพท์ของคุณและเขา พลังงานแปดไม้เท้าคือเข้ามาแบบมั่นคง แล้วก็การเจริญเติบโตนะ เขาจะเดินทางเข้ามาหาคุณในเร็วๆนี้เลยค่ะ ช้าๆได้พร้าเล่มงาม อาจจะรอคนคนนี้พี่หมอเชื่อเลยว่าคุณได้พบได้เจอเขาแล้วนะคะ มีการวางแผนอนาคตร่วมกัน 80 ถึง 100% ได้ด้วยเช่นกันนะคะ พลังงานนะตรงนี้อาจจะเจอกันเมื่อคบหากัน 4 เดือนถึง 8 เดือนขึ้นไป หรือ 4 ปีขึ้นไปได้แล้วด้วยนะคะ พลังงานนั้นค่อนข้างที่จะมั่นคงมากๆด้วยนะ จักรวาลจะส่งคนนี้เข้ามาเพื่อที่จะมาแบบลงหลักปักฐานสร้างอนาคตสร้างครอบครัวไปกับคุณ ขอเน้นย้ำเลยนะคะว่าเขาเข้ามาด้วยความที่มั่นคงมากๆเลยนะคะ พลังงาน8ไม้เท้าอะ4ไม้เท้านะคะทุกคนนะคะ พลังงาน Three of Swords เขาคิดถึงคุณมากค่ะ เขาเอาคุณออกจากหัวสมองไม่ได้เลย ถ้าเขานิ่งเงียบไปไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้น งานเขาแบบล้นเลยค่ะ งานงอกงานล้นงานเต็มโต๊ะเลยค่ะ คนคนนี้พยายามทำทุกอย่าง เอกสารบางสิ่งบางอย่างเคลียร์เพื่อคุณ เอกสารไม่ว่าจะเป็นเอกสารการแต่งงาน เอกสารการเดินทางนะ เป็นรักทางไกลได้ด้วย ต่างจังหวัดต่างอำเภอต่างประเทศได้เช่นกัน เอกสารวีซ่าการเดินทางในคราวนี้ค่ะ ค่อนข้างที่จะพยายามจะเคลียร์ให้มันแบบจบสิ้นให้ได้เร็วที่สุดนะ บางที 3 วัน 3 สัปดาห์ข้างหน้า 3 เดือนเร็วสุดเลยนะคะ3 เดือนช้าสุดขออภัยค่ะ 3 สัปดาห์ที่เขามีเกณฑ์การวางแผนทุกสิ่งทุกอย่าง เคลียร์เอกสารในตรงนี้ แล้วก็เดินทางมาพบมาเจอคุณเขาก็อยู่ไม่ไหวแล้วก็ทนไม่ได้แล้วเหมือนกันนะ พลังงานนะตรงนี้อยากจะเจอคุณให้เร็วที่สุดด้วยนะคะ พลังงานธาตุลมเมถุนตุลกุมได้ด้วยค่ะนะ มีเลข3เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะพยายามนะคะรักษาศีลข้อ3รักษาศีล5โดยเฉพาะศีลข้อ3ไม่ผิดศีลข้อ3คุณจะได้ไม่พลาดคู่แท้ของคุณคู่แท้ที่จักรวาลกำลังจะส่งมาให้คุณนะคะคือคนที่จักรวาลส่งมาให้คุณนั่นเอง Ten of Swords การรอคอยสิ้นสุดลงนะคะพลังงาน10ดาบคือธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะการปิดจบบางสิ่งบางอย่างการรอคอยสิ้นสุดลงพี่หมอบอกเลยคนคนนี้แบบคิดถึงคุณมากๆเลยตอนนี้นะคะคิดถึงมากอยากเจอแล้วอะค่ะนะความไกลห่างมันทำให้เขาแบบมีความตื่นรู้ไม่อยากจะสูญเสียคุณไปเขาจะพยายามทำทุกอย่างให้กับคุณนะคะสิ่งที่จักรวาลจะส่งคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณคือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะปิดจบเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างปิดจบหนี้สินปิดจบเรื่องผิดหวังเสียใจปิดจบเรื่องอกหักรักคุดที่ผ่านมาปิดจบเรื่องคาราคาซังนะค่อนข้างจะแบบทุกอย่างมันเคลียร์ทางเคลียร์ใจนะเพื่อที่ได้มาพบมาเจอกับคุณนะคะเพราะว่าถ้าไม่เคลียร์ถ้าคาราคาซังคุณเองก็จะไม่เปิดโอกาสให้คนคนนี้เข้ามาเพราะฉะนั้นจักรวาลจะช่วยคุณอย่างเต็มที่เลยเคลียร์ทุกอย่างให้มันลงตัวให้มากที่สุดนะคะ พลังงาน The Lover เห็นไหมคะพลังงาน The Lover คือพลังงาน ลัคนาราศีเมถุนได้ด้วย พบเจอรักที่ถูกอกถูกใจจักรวาลจะนำพาคนคนนี้มาเป็นพลังงานของจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่เขาประทานคนคนนี้มาและที่สำคัญคือเขาเป็นรักแท้ทางจิตวิญญาณของคุณเป็น destiny พรหมลิขิตบุพเพสันนิวาสนะคะที่จะเข้ามาหาคุณดูสิคะจับมือเข้าสู่ประตูวิวาห์จักรวาลจัดสรรให้คุณแล้วคุณไม่ผิดพลาดแน่นอนท่านจะเลือกให้คนที่ดีที่สุดที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณแน่นอนนี่คือสิ่งที่ความรักที่จักรวาลเลือกนะคะสิ่งที่แบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างเขาช่วยคุณมากๆเลยค่ะนะเป็นคู่ที่ถูกอกถูกใจเข้ามาในครั้งนี้มาเพื่อเติมเต็มมาเพื่อดูแลหัวใจของคุณนะคะมาเป็นรักนิจนิรันดร์นะคะมารักคุณแบบตราบนิจนิรันดร์เลยค่ะคนคนนี้นะคะว้าวพลังงานดีมากเลยค่ะพลังงาน The Lover เลยนะคะทุกท่านนะ อาจจะมาเดือนเนี่ยเดือนมิถุนายนเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์เข้ามาแล้วหรือคุณรู้จักกันตั้งแต่มิถุนายนปีที่แล้วมาบรรจบพบเจอกันอีกนี่มันก็จะสิ้นมิถุนาแล้วพี่หมออัดคลิปเดือนมิถุนายนนะคะหลังจากนี้ไปอ่ะคุณได้เจอกันเร็วสุด3วัน3สัปดาห์นะคะ ว้าว Judgment เป็นพลังงานสวยมากเลยค่ะ Judgment 4ไม้เท้านะคะคือพลังงานคู่รักแท้ทางจิตวิญญาณสัญญาณที่ดีต่างชาติต่างศาสนาต่างถิ่นแดนไกลนะเป็นข่าวสารที่ดีมาก Judgment คือทำบุญเพิ่มเติมนะคะบริจาคผ้าดิบผ้าขาวโลงศพแล้วก็อุปกรณ์ทางด้านการแพทย์ช่วยเหลือเด็กพิการเด็กติดเตียงเด็กที่แบบมีปัญหาด้านครอบครัวหรือสถานเด็กสงเคราะห์ก็เป็นไปได้ด้วยมันทำให้แบบชีวิตรักของคุณแบบ happy ending มากที่สุดมันเป็นเรียกว่า perfect timing นะคะที่จะเข้ามาในเวลาที่ใช่ในเวลาที่เหมาะสมที่สุดคุณได้เจอคู่แท้ของคุณดูสิคะการเฉลิมฉลองอ่ะเป็นรักทางไกลเป็นเรียกว่าได้คำพิพากษาจากสวรรค์นะคะที่เขาแบบลิขิตมาให้คุณและเขาได้มาเจอกันจักรวาลนำคนคนนี้มาเจอคุณคือมาเติมเต็มชีวิตรักของคุณนะคะพลังงานตรงกับคนที่เกิดลัคนาราศีพิจิกด้วยช้าสุดเดือนพฤศจิกายนที่คุณจะได้พบได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งเขาแบบมองคุณเป็นแบบเหมือน รักที่ดีที่สุดของเขาแล้วค่ะ เขาเลือกแล้วด้วยนะคะจักรวาลจัดสรรจักรวาลเลือกคนนี้คือคนที่ดีที่สุด พร้อมในทุกสิ่งทุกอย่างการงานการเงินความรักสุขภาพ เป็นการเปิดทางจากเบื้องบนนะคะ เบื้องบนประทานมา เบื้องบนพิพากษานะเบื้องบนตัดสินเขาจัดมาแล้วค่ะนะเขาตัดสินเขาเลือกให้เป็นคุณและเขาที่ได้แบบเป็นคู่ชีวิตที่คู่ที่มาเติมเต็ม และเป็นรักแท้ซึ่งกันและกันด้วยนะคะไม่ใช่พลังงานธรรมดาเลย พลังงานในวันนี้นะคะ เป็นคลิปแรกของวันนี้ด้วยนะคะ พลังงาน Four of Cup เขารู้สึกเซ็งเซ็งเบื่อเบื่อและการงานที่แบบมีอยู่เขาเริ่มจะไม่สนใจแล้ว เขาคิดถึงคุณมากนะคะ ดูสิพลังงานคนชอบใส่แว่นตาก็ได้ หน้าตาคมนะคะหล่อเหลาเอาการทีเดียวเลย ผมทอง จมูกโด่ง ไว้หนวดไว้เคราคนนี้ก็แบบรู้สึกแบบ เมื่อไหร่จะเจอคุณสักที เขาเองก็คิดไม่ใช่แค่คุณจะคิดนะ เขาสงสัยเลยไอ้ที่เราคุยอยู่ทุกวันเราเป็นคู่กันหรือเปล่า ใช่คู่กันแล้วหรือยังเขาก็สงสัยไม่ต่างกับคุณ เพราะฉะนั้นเป็นคู่ที่คุณดูหนึ่งถ้วยที่วางอยู่เนี่ย เป็นสิ่งที่จักรวาลประทานพรมาให้นะคะ เลิกคิดถึงอดีต เลิกคิดถึงเรื่องเก่าๆ เรื่องที่มันแบบ toxic เรื่องที่มันไม่ดี ออกมาจาก safe zone ตรงนั้น มันมีโอกาสใหม่ๆ เขาเองก็เนี่ยค่ะ เขาโฟกัสมาที่คุณแล้วนะ เขาเองก็คิดว่าคุณเป็นคนของเขาแล้วค่ะ ที่แบบน่าจะใช่แล้ว เป็นคนสุดท้ายแล้วในชีวิตของเขา เขาคิดไม่ต่างจากคุณเลย เป็นพลังงานแบบแรงดึงดูดว้าวหนึ่งดาบธาตุลมเมถุนตุลกุมเมื่อกี้ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ลืมบอกไป รักเดียวใจเดียวความชัดเจน ความมาลงหลักปักฐาน เขาอยากจะมีบุตรแต่งงานมั่นหมายสร้างครอบครัว แล้วก็มีบุตรด้วยกันนะคะ พลังงานคนโสดกับคนโสดมาเจอกันและโสดที่แบบมาเติมเต็มให้กับชีวิตของคุณอย่างมากเลย พลังงานหนึ่งดาบคุณขาพลังงานที่มันเติมเต็มจนเปี่ยมล้นนะคะ พลังงานที่มันชัดเจนมากๆเลยความรักในครั้งนี้รักเดียวใจเดียวชัดเจน เขาต้องการที่จะแบบมีคุณในร่วมสร้างอนาคตกับเขาแล้ว The High Priestess คุณไปขอพรพระแม่มาแล้วคะพระแม่ลักษมีเจ้าแม่ทับทิมเจ้าแม่กวนอิม ขอพรเทพเทวาพระแม่ประทานพรนะคะ เตรียมตัวเป็นเจ้าสาวเจ้าบ่าวเลย คุณดูสิคะพลังงานคนเกิดวันจันทร์ได้ด้วย คุณเตรียมตัวเป็นเจ้าสาวของเขาได้เลย คุณมีเสน่ห์ดึงดูดคนคนนี้มากจักรวาลท่านประทานพรมาให้กับคุณไม่ใช่รักที่ธรรมดาแน่นอน เป็นรักที่สุขสมหวังที่สุดเลยรักเดียวใจเดียวที่สำคัญไม่เจ้าชู้ เขาเลือกแล้วเขาตัดสินใจแล้วเหมือนกันนะ คนที่คุณดิวอยู่คบหาอยู่ หรือคนที่จะเข้ามาหาคุณในเร็วๆนี้ ที่จักรวาลเขาพามาหาคุณ พาเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ พลังงานคนเกิดวันจันทร์นะคะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว้าวเร็วๆนี้เลยค่ะ เตรียมย้ายประเทศ เตรียมย้ายถิ่นฐานเลยค่ะ พลังงานอัศวิน อัศวินไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ปีมะเมียได้ด้วย เตรียมการทำวีซ่าการยกย้ายเปลี่ยนแปลงคุณได้ดีในถิ่นแดนไกลแน่นอนนะคะ คุณได้ยกย้ายเปลี่ยนแปลง รอแค่เอกสารเขาทนไม่ไหวแล้วค่ะ จักรวาลจะประทานมาแบบปุบปับฉับพลันทันด่วนแบบคุณคาดไม่ถึงปาฏิหาริย์ขึ้นเกิดขึ้นในชีวิตของคุณแล้วค่ะ ว้าว คนนี้เป็นคนขยันมากๆค่ะ ขยันทำงานธาตุดินมังกรพฤษภกันด้วยนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ในธาตุดินด้วย เป็นคนที่มีกิจการทางด้านก่อสร้าง แบบเนี้ยก่อสร้างบ้าน renovate บ้านหรือเขาเรียกว่าลงทุนเทรดหุ้นเป็นคนขยันมากๆ คนคนนี้เขาเลือกที่จะลงหลักปักฐานกับคุณแล้วค่ะนะเป็นคนที่รักคุณมากๆเลยแต่จากนี้ไปที่คุณคิดว่าเขาไม่ใส่ใจไม่ดูแลนิ่งเงียบจะเกิดอะไรขึ้น คุณไม่ต้องกลัวแล้วค่ะ เป็นคู่ที่จักรวาลท่านจะพาเขาให้เข้ามาในชีวิตของคุณ ให้มาเติมเต็มให้มาทำทุกอย่างเพื่อคุณเลยค่ะนะคะ ให้มาสร้างแบบชีวิตที่แบบ abundance สุดๆนะคะ ทุกอย่างมันเป็น complete มากๆ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขสวัสดี